สวัสดีครับ อาจจะมีบางท่านนะครับที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเรื้อรังนะครับ นอนไม่หลับนะครับ เครียด หรือมีอาการวิตกกังวลนะฮะหรือมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะเป็นโรคโรคหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า Fibromyalgia ก็ได้นะครับ โรคนี้เนี่ยก็มีคนสอบถามผมเข้ามาหลายคนนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันว่ามันเป็นโรคยังไงนะครับ แล้วมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์เทเนียเทนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ สำหรับโรค Fibromyalgia เนี่ยนะครับ มันเป็นโรคที่มีอาการค่อนข้างเรื้อรังนะครับ อาการหลักๆของมันก็คืออาการปวดตามร่างกายส่วนต่างๆนะครับ ปวดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปวดเมื่อยเหมือนกับเราไปออกแรง ไปเล่นกีฬาไปวิ่งมาราธอนอย่างนั้นมานะครับ แต่ว่ามันปวดแบบเจ็บเลยนะครับ คือกดโดนนิดนึงก็เจ็บแทนที่คนปกติทั่วไปเนี่ยกดโดนแล้วมันจะไม่เจ็บนะครับ อ่า แล้วมีแต่หลายๆตำแหน่งที่จะเจ็บได้ไม่ใช่มีอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนะครับ โรค Fibromyalgia เนี่ยจะต้องมีการเจ็บหลายๆตำแหน่งด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เจ็บบริเวณตรงตรงกล้ามเนื้อไหล่นะครับ ตรงตรงบ่าตรงนี้กดแล้วก็เจ็บนะครับ ตรงหน้าอกตรงนี้บางคนก็กดแล้วเจ็บมากนะฮะหรือตรง ข้อศอกด้านข้างข้อศอกเนี่ยบางคนก็เจ็บนะสะโพกบางคนก็เจ็บนะครับ ถ้าไปกดโดนเนี่ยนะฮะตามตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดอาการเจ็บมากกว่าคนทั่วไปนะครับ คนเหล่านี้เวลามาหาหมอเนี่ยก็มักจะบอกว่าเนี่ยมันปวดไปทั้งตัวเลยเหมือนกับเราไปโดนรถทับหรืออะไรอย่างเงี้ยมานะครับ แล้วมันก็มีอาการหลายอย่างก็คือมีนอนไม่หลับนะครับ วิตกกังวลนอนหลับไปแป๊บหนึ่งก็ต้องตื่นนะครับ ตื่นมาสักพักก็นอนไม่หลับอีกแล้วนะครับ มีอาการอย่างอื่นเช่น มีซึมเศร้านะครับ มีปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะฮะ บางคนก็มีอาการกรดไหลย้อนนะฮะ มีอาการเหมือนเจ็บข้างในลึกนักลึกๆในหน้าอกนะครับปัสสาวะบางคนก็ยังเจ็บเลยนะครับ มีอาการเจ็บปวดบริเวณท้องน้อย เจ็บหน่วงบริเวณท้องน้อยแบบนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเจอได้ค่อนข้างเยอะ บางคนก็จะมีอาการปวดข้อร่วมด้วยนะครับ แต่อาการทั้งหมดเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไปเจอมาก็คือเนี่ยกินยาแล้วมันก็ไม่หาย กินยาแก้ปวดแล้วมันก็ไม่หายนะครับ กินก็อาจจะบรรเทาได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังปวดอยู่ แล้วก็กังวลว่าจะเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่า เป็นมะเร็งไหมนะครับหรืออาจจะกลายไปเป็นโรครูมาตอยด์ได้หรือเปล่า มีโรคกระดูกเสื่อม หรือมีโรคอะไรร้ายแรงอยู่ในร่างกาย ซึ่งหมอยังตรวจไม่พบหรือเปล่านะครับ แล้วหลายๆคนก็บางครั้งนะครับ นอกเหนือจากซื้อยามาทานเองแล้วมันไม่หาย ก็ลองไปหาหมอบางท่าน หาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่หายนะครับ เปลี่ยนยาก็ไม่หาย เปลี่ยนหมอก็ไม่หายนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของความหงุดหงิดแล้วก็ความกังวลในใจต่างๆ ซึ่งตามกับโรคนี้มาด้วยนะครับ อ่ะตัวโรคนี้เนี่ยเวลาเราวินิจฉัยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะอาศัยเฉพาะอาการที่คนไข้บอกเราเลยนะครับ เพราะว่าการตรวจร่างกายแล้วก็การที่เราไปเจาะเลือดดูผลต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้คำตอบนะครับ อาการของมันก็คือจะมีอาการเจ็บมากตามส่วนต่างๆของร่างกายอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจ็บแค่ส่วนเดียว แต่จะต้องเจ็บหลายๆส่วนนะครับ อาการเจ็บเนี่ยนะฮะมันจะเรื้อรังนะครับ เกินสามเดือนขึ้นไปนะครับ เกินสามเดือนขึ้นไป มักจะพบร่วมกับอาการอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาการนอนไม่หลับนะครับ นอนหลับยากเราก็ตื่นง่าย บางคนมีอาการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ บางคนมีอาการชาตามมือตามเท้า หรือเหมือนกับมีอะไรตัวอะไรไต่ไต่ขึ้นมาตามมือตามเท้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บางคนเวลานอนเนี่ยนะอาจจะมีอาการแขนขากระตุกได้ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ากระตุกนิดนึงแล้วตื่นขึ้นมาเลยทำให้ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่นะครับ บางคนก็จะมีความเครียดมีความกังวลต่างๆนะครับ ซึมเศร้าได้นะฮะหรือกังวลไปสักทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลย ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยเราก็ทราบว่าเออมันไม่ควรจะต้องกังวลไปแบบนั้นนะ แต่เราก็กังวลไปก่อนนะครับ กังวลโดยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะกังวลแต่ว่า มันหยุดความคิดนั้นไม่ได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นบางคนอย่างที่บอกมีอาการกรดไหลย้อนนะครับ มีอาการที่เรียกว่า ไอ บี เอส หรือ Irritable Bowel Syndrome บางคนท้องผูก บางคนท้องเสียถ่ายบ่อยนะครับ โดยที่หาสาเหตุอื่นๆอะไรไม่ได้นะครับอ่าพวกเนี้ยก็จะเป็นอาการที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับ ไมเกรนอะไรพวกนี้ก็เจอ บางคนปัสสาวะเจ็บเมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้บอกก็เจอนะครับ บางคนปัสสาวะไม่เจ็บแต่ว่าเหมือนปัสสาวะบ่อยนะฮะ บ่อยรู้สึกเดี๋ยวก็ต้องปัสสาวะอีกแล้วมันเหมือนจะปวดปวดปัสสาวะต้องรีบเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะราดได้นะครับ เนี่ยก็คือเป็นอาการรวมๆที่บอกมาทั้งหมดนะฮะ นอกเหนือจากนี้อาการเพลียอาการไม่มีสมาธินะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอได้บ่อยนะครับ เวลาที่ไปหาหมอแล้วหมอคิดถึงโรค Fibromyalgia เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีอาการอาจจะมีการตรวจตามบริเวณต่างๆ ซึ่งท่านมีอาการเจ็บนะครับ เช่นสมมุติว่ามีการเจ็บบริเวณนี้นะครับ กดไปเบาๆเท่านั้นแหละครับ โอ้เจ็บมากเลยนะครับ ทั้งที่ปกติผมกดก็ต้องแรงพอสมควรก่อนจะเริ่มเจ็บนะครับ นี่เรากดธรรมดาเหมือนกดนวดมันก็ไม่เจ็บนะครับ แต่คนพวกนี้กดไปนิดเดียวก็โอยแล้วนะครับ หรือบริเวณตรงนี้นะกดไปนิดนึงโอ้เจ็บทนไม่ไหวแล้วครับ หรือตรงบ่าตรงหลังตรงสะโพกอะไรเงี้ยบางคนกดไปก็โอยเลยนะครับ เจ็บมากนะฮะ ตรวจร่างกายอย่างอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เจออะไรนะครับอาอาจจะมีบางคนมาบ่นบอกว่าเนี่ยรู้สึกข้อมันตึงๆมันบวมๆตอนเช้าตื่นมาแล้วข้อมันรู้สึกมันขยับไม่ได้นะครับ แล้วพอเวลาผ่านไปสายๆบ่ายๆเนี่ยอาจจะรู้รู้สึกว่าขยับได้ดีขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยบางคนไป Google แล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยอาการข้อยึดข้อติดเนี่ยนะครับที่เป็นตอนเช้าแล้วมันจะดีขึ้นตอนบ่ายเนี่ยเฮ้ยมันเป็นโรครูมาตอยด์นะโรคข้อรูมาตอยด์แล้วก็เลยกังวลว่าเนี่ยจะต้องเป็นรูมาตอยด์แน่ๆนะครับเวลาไปหาหมอแล้วหมอเขาตรวจเราไม่เจอว่าเป็นรูมาตอยด์ก็รู้รู้สึกว่าเอ้ยหมอนี่ตรวจผิดหรือเปล่านะครับซึ่งจริงมันไม่ใช่นะครับอาการทางข้อเนี่ยเราเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ข้อที่ปวดในกรณีของโรค Fibromyalgia เนี่ยนะครับถ้าเราไปดูตามข้อต่างๆพวกนี้เนี่ยนะฮะ ตัวข้อถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันบวมแต่เวลาหมอเขาตรวจแล้วมันจะไม่พบอาการบวมครับมันจะปกติเหมือนข้อธรรมดาทั่วๆไปเลยนี่แหละฮะ แล้วอาการชาตามมือตามขาตามบริเวณต่างๆเนี่ยตรวจไปก็จะไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นคนที่มีโรคร่วมอื่นๆยกตัวอย่างเช่นโรค carpal tunnel syndrome เช่นถ้ามี ตัวเส้นประสาทที่มันเข้ามาที่เลี้ยงที่มือเนี่ยนะครับมันโดน เส้นเอ็นตัวเนี้ยนะครับรัดแน่นจนเกินไปเส้นประสาทเส้นนี้มันก็จะทำให้เรามีอาการชาได้นะครับชาตรงมือได้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีโรคนี้ร่วมด้วยเนี่ยก็จะตรวจไม่พบอาการดังดังกล่าวนะครับ อ่านี่คือเป็นสิ่งที่หมอเขาตรวจเจอแล้วถ้าเราไปตรวจเลือดเนี่ยนะครับผลทุกอย่างจะปกติหมดนะครับผลอะไรบ้างที่หมอทั่วไปเขาจะตรวจกันข้อแรกก็คือ complete blood count หรือ ซี บี ซี นะครับตัวนี้จะเป็นการตรวจเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะครับจะปกตินะครับยกเว้นว่าท่านจะมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ ตรวจเรื่องของการอักเสบในร่างกายเช่นการตรวจ อี เอส อาร์ หรือ ซี อาร์ พี นะครับสองตัวนี้จะต้องปกตินะครับมันจะไม่แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการอักเสบถ้าสองตัวนี้มันผิดปกติอันนั้นน่ะไม่น่าจะใช่โรค Fibromyalgia แล้วแต่อาจจะมีโรคอย่างอื่นปนได้นะครับบางคนก็อาจจะกังวลแล้วก็ขอตรวจดูรูมาตอยด์ได้ไหมนะครับก็ได้นะครับรูมาตอยด์บางคนก็จะตรวจดู rheumatoid factor หรือว่าตรวจตัว anti ซี ซี พี นะครับ cyclic citrullinated peptide อย่างเงี้ยนะครับตรวจแล้วมันก็จะเป็นลบนะแต่บางคนเนี่ย ก็จะกังวลมากกว่านั้นเพราะว่า ตรวจแล้วบางอย่างมันเป็นบวกนะครับคือ rheumatoid factor บางกรณีเป็นบวกแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นโรครูมาตอยด์นะครับอันนี้ต้องต้องฟังให้ดีบางทีต้องต้องให้หมอที่เชี่ยวชาญเป็นคนแปลผลนะครับเพราะว่าโรครูมาตอยด์นั้นบางคนบอกว่าเอ้ยผลเลือดของเรารูมาตอยด์มันเป็นบวกนี่ทำไมเราไม่ใช่โรครูมาตอยด์หมอเขาหลอกเราหรือเปล่าหมอเขาไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับคือรูมาตอยด์เป็นบวกเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นรูมาตอยด์เสมอไปนะครับมันเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือบางกรณีมันก็แค่บวกแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราเกิดอาการอะไรขึ้นมาเลยสักนิดเดียวนะครับแล้วในคนทั่วๆไปที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคอะไรเนี่ยถ้าเราไปเจาะเลือดมาบางคนเนี่ยก็เจอว่ามีรูมาตอยด์เป็นบวกได้ด้วยครับนะดังนั้นตรงนี้ก็อยากให้ทุกท่านทราบไว้ว่าบางทีเราเป็นบวกเราก็อาจจะไม่ใช่โรครูมาตอยด์ก็ได้นะครับ อ่า นี้บางคนก็อาจจะไปตรวจเลือดหาอย่างอื่นเช่นดูเรื่องของไทรอยด์นะครับเรื่องของต่อมหมวกไตนะครับทุกอย่างออกมาปกติถ้าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจหาเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่าโรค Lyme Lyme disease นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันมันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะครับบางคนเขาก็จะกังวลโรคโรคหนึ่งชื่อว่า chronic Lyme disease นะครับหรือโรคติดเชื้อ Lyme ที่เป็นแบบเรื้อรังแล้วก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับไม่มีสมาธิปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ในทางการแพทย์เรื่องของ chronic Lyme เนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งการไปรักษาโรค Lyme เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้อาการเหล่านี้หายไปไหนนะครับอ่ามันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วก็บังเอิญไปตรวจเจอว่าเออเราเคยเป็นโรค Lyme ในอดีตมาก่อนนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าที่บอกไปแล้วอ่าเรามีอาการเข้าได้คือมีปวดตามร่างกายทั่วๆร่างกายนะครับเรื้อรังมาเกินอ่าสามเดือนอาจจะมีอาการอย่างอื่นเช่นนอนไม่หลับนะครับนอนหลับแล้วตื่นง่ายมีอาการอ่อนเพลียนะครับสมาธิไม่ค่อยมีหรือว่าอาจจะมีอาการอย่างอื่นเช่น ปวดข้อบวมที่ข้อนะครับมือเท้าชานะฮะหรือมีอาการกรดไหลย้อนมีอาการแพนิคหรือมีอะไรพวกนี้หลายๆอย่างรวมกันที่มันเป็นนานเกินสามเดือนนะครับหมอก็จะตรวจเลือดแล้วก็ถ้าตรวจเลือดทุกอย่างปกติตรวจร่างกายปกติเขาก็จะวินิจฉัยว่าเราเป็นโรค Fibromyalgia นะครับ Fibromyalgia นั้นมันมักจะเจอในผู้หญิงเป็นหลักนะครับอ่าผู้หญิงเป็นหลักนะเป็นได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับเด็กจนอายุเยอะเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเจอในช่วงอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงห้าสิบห้า หกสิบ ปีในช่วงนี้นะครับยิ่งอายุเยอะจะยิ่งเป็นง่ายขึ้นคนไหนที่มีความวิตกกังวลเครียดง่ายพวกนี้อ่าอาจจะยิ่งยิ่งเป็นเยอะนะครับแล้วที่สำคัญคือ Fibromyalgia เนี่ยมันไม่ใช่เป็นโรคที่เจอได้ด้วยตัวมันเองเดี่ยวๆนะครับเรายังไม่รู้ว่า Fibromyalgia เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเราไม่ทราบนะครับแต่ที่เราคิดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่ตรวจแล้วในทางร่างกายกับในทางเลือดเนี่ยมันไม่เจออะไรเลยนะครับสันนิษฐานในปัจจุบันเชื่อว่ามีความเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ความเจ็บปวดของสมองนะครับ อ่าหรือที่เรียกภาษาทางการแพทย์ว่า central sensitization นะครับ central sensitization หมายความว่า central ก็คือสมองของเราเนี่ยครับระบบส่วนกลางเนี่ยมันมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกตินะครับถ้ามันรับกระแสความเจ็บปวดที่ร่างกายมาที่สมองแล้วมันไวมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การกดโดนเบาๆเนี่ยมันรู้สึกเจ็บนะครับถ้ามันรับมาจากในทางเดินอาหารของเราบางคนก็จะมีอาการท้องผูกหรือท้องเสียหรือกรดไหลย้อนพวกนี้ก็ได้นะครับถ้ามีอาการท้องปลายมือปลายเท้าพวกนี้บางทีถ้ามันเพี้ยนไปก็อาจจะมีอาการชาได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอาการปวดที่คนทั่วไปเขาไม่ค่อยมีปัญหาเราก็ดันมีปัญหานะครับ อ่ะที่สำคัญโรคร่วมที่มันเจอได้ยกตัวอย่างเช่นมีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับหรือมีโรคแขนขาที่เคลื่อนไหวผิดปกติในขณะหลับตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องส่งคนไข้ไปทำการตรวจการนอนหลับเพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยเพราะว่าบางคนเนี่ยการรักษาโรคร่วมพวกนี้ก็จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับถ้าเราไปรักษาโรค Fibromyalgia อย่างเดียวเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้รักษาโรคพวกนี้นะครับนั้นเราจะต้องรักษาโรคที่มันเป็นร่วมกันคู่กันไปด้วยนะครับ อ่ะทีนี้บางคนนะ ก็สงสัยเอ๊ะแล้วเราเป็น Fibromyalgia เรารู้สึกว่าเข้าข่ายเราไปตรวจกับหมอแล้วเอ่อเรากินยาแล้วมันไม่หายเนี่ยเราทำยังไงดีนะครับมันมีวิธีในการรักษามันมีอันตรายอะไรไหมนะครับเพราะหลายๆคนก็กังวลว่ามันจะอันตรายไหมต้องบอกก่อนนี้นะครับ Fibromyalgia เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตมันไม่ได้ทำให้ข้อของเราเสื่อมไม่ได้ทำให้เรากลายไปเป็นโรค เอส แอล อี โรครูมาตอยด์โรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดนะครับไม่ได้อันตรายต่อร่างกายแต่มันทำให้เรารำคาญนะครับคุณภาพชีวิตของเรามันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันปวดร่างกายตลอดเวลาอ่อนเพลียนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอนอนแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นเครียดก็เครียดนะครับวิตกกังวลไปซะทุกอย่างหาหมอก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับโรค Fibromyalgia เนี่ย มันรักษาให้หายขาดไม่ได้นะครับมันจะไม่หายขาดแล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยนะครับส่วนวิธีในการดูแลเนี่ยมันจะต้องใช้การดูแลด้วยยาและการปรับพฤติกรรมรวมทั้งการปรับความคิดร่วมกันไปทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้คนไข้ Fibromyalgia เนี่ยอยู่ร่วมกับตัวโรคได้อย่างมีปกติสุขนะครับอ่าต้องอยู่ร่วมกันได้นะครับอ่าวิธีในการรักษาทำยังไงบ้างนะครับ เรื่องของยาก่อนเลยนะครับยาเนี่ยมีหลากหลายตัวนะครับแต่ยายกตัวอย่างเช่นตัวหนึ่งที่ได้ผลค่อนข้างดีก็คือยากลุ่มดูล็อกซิทีนนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของการต้านซึมเศร้าไปพร้อมๆกับการช่วยเรื่องของการปรับความเจ็บปวดของร่างกายนะครับถ้ายาตัวนี้ก็มักจะให้ในตอนเช้านะครับส่วนเวลาที่เรานอนเนี่ยถ้าเกิดเราได้ยาตัวเดียวแล้วมันไม่หายนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับอยู่อีกเราก็อาจจะไปให้ยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำให้เราง่วงนอนในเวลาที่เรากำลังจะเข้านอนก็ได้นะครับแล้วมันก็สามารถช่วยเรื่องของอาการเจ็บปวดพวกนี้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นยากลุ่มกาบาเพนตินพรีกาบาลินนะครับอะมิทริปเทลีนนอทริปเทลีนยากลุ่มพวกนี้กินแล้วมันจะง่วงหน่อยนะครับเขาก็เลยให้เรากินเวลาตอนก่อนนอนนะครับ ส่วนยาพวกดูล็อกซิทีนนี่กินตอนเช้าได้นะครับดูทั่วไปเราก็เริ่มแค่ยาตัวเดียวก่อนนะครับขึ้นอยู่กับเรามีปัญหาตรงไหนมากกว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องของการนอนหลับมากกว่าก็แน่นอนว่าอาจจะไปใช้ยากลุ่มที่มันง่วงมากกว่านะครับแต่ถ้าเราอาการปวดมันชัดเจนมากเลยเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ยากลุ่มพวกดูล็อกซิทีนนะครับ มินาเซพรีนพวกนี้ในช่วงเวลากลางวันซะมากกว่ามันก็จะช่วยเราได้เยอะกว่านะครับแล้วมันที่สำคัญคือมันช่วยเรื่องของการซึมเศร้าเราด้วยเรื่องเรื่องของการวิตกกังวลต่างๆมันก็ช่วยได้ด้วยนะครับ นี่คือการรักษาด้วยยานะครับถ้าตัวเดียวไม่ได้ผลก็มักจะใช้ยาสองตัวบวกกันขึ้นไปนะครับ อ่ะแต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมียากลุ่มอื่นๆซึ่งเราสามารถใช้ได้อีกนะครับแต่ว่ายากลุ่มที่ผมเล่าไปเนี่ยเป็นยากลุ่มที่เราใช้กันค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะครับ นอกเหนือจากนี้เราจะต้องมีการปรับพฤติกรรมปรับพฤติกรรมอย่างไรนะครับแน่นอนการออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับมันช่วยทุกอย่างเลยครับช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงช่วยลดอาการเจ็บปวดที่เรามีนะครับในช่วงแรกที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆนั้นอย่าเพิ่งหักโหมนะครับเพราะว่า คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยอาการปวดเนี่ยมันจะเป็นมากกว่าคนทั่วไปนะครับคนเราถ้าเราไปออกกำลังกายใหม่ๆไม่เคยทำเราก็จะมีการปวดเมื่อยตามร่างกายถูกไหมครับแต่คนเหล่านี้อาจจะปวดมากกว่าคนอื่นแล้วไม่อยากออกกำลังกายไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมีการออกกำลังกายเท่าที่เราทำได้นะครับการทำโยคะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับการยืดกล้ามเนื้อการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งการไปวิ่งว่ายน้ำอะไรพวกนี้ก็สามารถช่วยเราได้นะครับนี่คือเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการพักผ่อนแน่นอนอันนี้จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอถ้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับตรวจรักษาให้เรียบร้อยแล้วก็จะทำให้ท่านดีขึ้นนะครับเรื่องของจิตใจอันนี้สำคัญมากๆถามว่าทำไมนะครับ คนหลายๆคนที่เป็น Fibromyalgia เนี่ยสาเหตุที่เขารักษาแล้วไม่ดีขึ้นนะครับฟังดีๆเหตุผลที่เขาไม่ดีขึ้นเนี่ยมันมักจะเพราะว่ามีสองข้อด้วยกันข้อแรก คนไข้ไม่เชื่อถือหมอ ไม่คิดว่าสิ่งที่หมอพูดเนี่ยมันถูกต้องนะครับไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเพราะว่าเราไปหาข้อมูลมาเราไปฟังมาแล้วเราไป search ข้อมูลมาแล้วเราคิดว่าเราเป็นโรคแบบนี้ทำไมหมอเขาพูดว่าเราเป็นไอ้โรคอย่างนี้นะครับ ทำให้เกิดการไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับปุ๊บเนี่ย สมองเราปิดรับเรียบร้อยแล้วครับปิดรับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยโรคมันมักจะไม่ดีขึ้นอันนี้มีวิจัยชัดเจนทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่สองก็คือการที่เราไม่ได้ปฏิบัติตัวตามที่หมอเขาแนะนำนะครับคือไม่กินยากินบ้างลืมบ้างนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าข้อแรกเราอาจจะไม่เชื่อในแง่ของการกินยานะครับหรืออันที่สองเราอาจจะกินแล้วมันไม่ได้ผลทันทีเนี่ยเราก็รู้สึกมันไม่ได้หรอกต้องบอกว่าอย่างนี้ครับโรค Fibromyalgia เนี่ยไม่ใช่กินยาวันแรกแล้วหายนะ ไม่ได้กินยาแล้วบรรเทาเลยนะครับต้องกินเป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนถึงจะเริ่มบรรเทานะครับไม่ใช่ว่าหมอเขาจ่ายยากินแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะไม่เห็นมันจะหายเลยไม่ได้นะครับท่านจะต้องค่อยๆกินนะครับไม่ใช่ว่ากินวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะหายต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องอดทนกับมันหน่อยนะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการเข้าใจนะครับมีอะไรสงสัยถามหมอไปตั้งแต่ตอนที่ตรวจเลยนะครับให้เข้าใจกระจ่างอย่ากลับมาที่บ้านแล้วก็มาสงสัยว่าเอ๊ะหมอคนนี้ก็พูดไม่ถูกต้องเราไปหามาแล้วมันเป็นแบบนี้นี่ทำไม คือเรื่องพวกนี้ถามหมอให้เรียบร้อยให้เข้าใจนะครับ แล้วที่สำคัญคือโรค Fibromyalgia เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่โรคที่ท่านคิดไปเองนะครับมันไม่ใช่มันโรคอยู่ในหัวของท่านบ้าหรือว่าโรคจิตอยู่คนเดียวนะครับแต่มันเป็นโรคที่จริงๆอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงของการรับรู้ความเจ็บปวดของสมองนะครับอย่างที่บอกไปเราเรียกว่า central sensitization นะครับตรงนี้เนี่ยการใช้การปรับพฤติกรรมการปรับความคิดการออกกำลังกายการใช้ยาต่างๆควบคู่ไปด้วยรวมทั้งการยอมรับว่าท่านเป็นโรคโรคนี้มันจะสามารถทำให้ท่านมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็การรักษาจะได้ผลมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็ต้องก็ต้องเน้นย้ำว่าอย่างนี้นะครับโดยสรุปแล้ว Fibromyalgia เนี่ยนะครับเป็นโรคซึ่งเจอบ่อยในผู้หญิงนะครับอายุได้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเยอะเลยนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า เนี่ยเป็นหลักนะครับมีอาการปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายค่อนข้างที่จะเยอะกดไปนิดเดียวก็โอ๊ยก็เจ็บนะครับมีอาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับนะครับโดยเป็นเรื้อรังเกินสามเดือนขึ้นไปแล้วอาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยยกตัวอย่างเช่นเป็นไมเกรนเป็นแพนิคนะครับเป็นกรดไหลย้อนมีอาการท้องเสียนะครับหรือท้องผูกบางคนมีอาการปัสสาวะบ่อยมีอาการปวดหน่วงอุ้งเชิงกรานเยอะๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้นะครับพวกนี้ตรวจร่างกายก็จะเจอแต่อาการเจ็บตรงบริเวณที่ท่านบ่นนั่นแหละครับนะไปตรวจเลือดก็จะไม่เจออะไรทุกอย่างเป็นปกติหมดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโรค Fibromyalgia Fibromyalgia ไม่ได้อันตรายต่อชีวิตท่านมันไม่ได้ทำให้เป็นโรคร้ายแรงในอนาคตแต่ว่ามันจะน่ารำคาญวิธีในการรักษาคือท่านจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ควบคู่กับมันไปให้ได้นะครับโดยจะต้องยอมรับตัวโรคก่อนนะครับมีความเชื่อมั่นในแพทย์ที่รักษานะครับมีอะไรที่สงสัยก็ถามให้เคลียร์เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากห้องนะครับ ยาก็มีหลายตัวนะครับ อาจจะเริ่มด้วยยาดูล็อกซิทีนกินตอนเช้านะครับ บางคนก็อาจจะต้องมีการบวกยาตัวอื่น เช่นพรีกาบาลินกินก่อนนอนอ่าอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งต้องทำภายใต้การแนะนำของหมอนะครับ ยากลุ่มอื่นอ๋อผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งยากลุ่มอื่นจะไม่ได้ผลนะครับ เช่นยาไทเลนอล ยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นไอบูโปรเฟน นาพร็อกเซน โวลทาเรน ไดโคลฟีแนกนะครับ เซเลคอกซิบ อิทอริคอกซิบ อาร์คอกเซีย เหล่านี้ไม่ได้ผลทั้งสิ้น ไม่ต้องกินนะ ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ รวมทั้งยาที่เป็นกลุ่มอนุพันธ์ของฝิ่น เช่น อ่า พวกนี้แหละห้ามกินเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าบางคนไปเจอหมอหาหมอมันไม่หายแล้วก็ไปขอกินในตัวเนี้ยนะครับ เช่นยากลุ่มมอร์ฟีน อันเนี้ยไม่ควรกินนะครับ มันติดนะครับ อ่า ทรามาดอลพวกนี้ก็ไม่ควรกินนานๆ แต่ตัวนี้อาจจะกินระยะสั้นได้นะครับ อ่า พวกนี้อย่าไปกินออกซิโคโดนอย่างเงี้ยห้ามกินนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรท่าน แล้วระยะยาวจะทำให้ท่านติดยาด้วยซ้ำไป ซึ่งมันอันตรายนะครับ นอกเหนือจากนี้บางท่านก็อาจจะไปขอพึ่งวิธีอย่างอื่น เช่นการฝังเข็มการรักษาโดยธรรมชาติก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำร่วมไปกับการรักษาแผนปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องรักษาแบบองค์รวมนะครับ ถ้าท่านไม่มีความเชื่อมั่นในแพทย์ที่ท่านไปรับการดูแลรักษาด้วยเนี่ย มันจะยิ่งไม่หายนะครับ ท่านจะต้องมีความเชื่อมั่นนะครับ ต้องเข้าใจในตัวโรค โรคนี้มันจะอยู่กับท่านไปตลอดชีวิต ไม่มีทางหายได้ จะต้องเรียนรู้วิธีอยู่กับมันนะครับ การใช้ยาจะบรรเทาอาการของท่านได้ การเปลี่ยนความคิดให้ยอมรับตัวโรคนะครับ มองในแง่บวกนะครับ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรักษาโรคของการนอนหลับนั้น มันก็จะทำให้โรคนี้เป็นโรคที่ท่านสามารถอยู่กับมันได้อย่างปกติสุขนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ